พี่น้องเบิดสุขุสุคนยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้กาแม่ครัวมวยกับข้าวครัวคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเฮาสิได้ทอดกระดูกขางหมูพี่น้องมักกระดูกขางหมูอยู่ ใส่ดอกใส่ คะนอใส่คะนอแล้วก็ใส่
ซอสหอย
ซอสหอยพี่น้อง
สบายดีลุงเปาอา เสียงอยากดังแหน่ได้พี่น้องเพราะว่าอบเครื่องไว้
แซ่บๆน้ำกัน <laughs> น้องปิ่นเป็นอบเครื่องเด้อจ้าพี่น้อง น้ำตาลมันพี่น้อง มักมันก่อยแซ่บแม่น
น้ำตาลลงเลย
แกงจืดไปให้อันพี่น้องอยู่ห้องหมอพี่น้องอันพี่น้องเอ้ย ให้น้องสาวอยู่ห้องหมอพูน เฮ็ดแกงจืดไปให้เพิ่นเพิ่นกินขะลำผู้คลอดลูกนั่นแหละพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องซีนเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปฝากพี่น้องพี่น้อง เพิ่นนอนโรงพยาบาลน่ะล่ะบ่มีแนวกินไผก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยโควิด
ตะกี้ผัดว่ามีเขาเจ้าขายหน้าโรงหมอบัดนี้โควิดมา
เดี๋ยวนี้หันคนอันบ่มีไผขายเลยตะกี้ก็เจ้าขายอยู่หน้าห้องหมอเต็มอยู่กับเขาแต่ว่าให้แซ่บก็บ่แซ่บดอกกินไปพออัน ออกห้องหมดห้องหมอเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่นั้นบ่มีไผขายเลยเพิ่นก็บ่ให้มาขายมามั่วมาน่ะในห้องหมอ
ย้านติดแหล้ว
แม่น เฮ็ดไปส่งกันเอื้อน้องพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได หมอก็ได้เดือดแล้วพี่น้อง เอาหมูลงเลยแบบนี้โอ้ โอ้ยน้ำมันกุ้งพี่น้องเอ้ย
เอากาเขาไว้ใกล้แล้วได้พี่น้องยาน้ำมันพงใส่
กระเทียมมากับหมูที่ทุบเป็นเอาลงพี่น้อง ถ้าเอาลงทอดหมูแล้วก็กระเทียมที่ใหม่ ทอดหมูตำถั่วเมื่อไหร่ทอดกระดูกข้างหมูแล้วก็ตำถั่วพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเด้อนี่เด้อบ่มีข้าวเจ้าเด้อจ้า
สุกแล้วพี่น้องทอดกระดูกข้างหมู
ทอดไฟอ่อนแล้วพี่น้องไว้พอได้ทอดไฟแข็งแล้วสมัยเห็ดไฟอ่อนๆเห็ดทอดไฟแห้งมันใหม่พี่น้อง
หมวยกัน ไฟแห้งไรกับใหม่ก่อนสุก
แม่น ตำถั่วพี่น้องพริกสดป่นพริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ รสจัดเลยจ้า อร่อยดีรสจัดนี่
ใส่กะปินำบ่แม่
แม่นหอมเลยกะปินี่แม่มัก ตำถั่วต้องใส่กะปิกะปิสดนั่นแบบนี้อร่อยดี
เอาถั่วลงเลย กับข้าวเราก็แล้วแล้วพี่น้อง ทอดกระดูกข้างหมูแล้วก็ป่นกบ แล้วก็แกงจืดแล้วก็ตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ยกินกับหน่อไม้ต้มผักหญ้าค่ะขิงเฮาก็ มีผักหนอกแล้วก็ผักกาดตดพี่น้องเอ้ยของกินเฮาก็แล้วเลยเป็นที่เรียบร้อย
ผักกาดคิ้ว <laughs> ผักกาดตดเนาะไป
กัดคิว
ไหนดีพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง
กินข้าวเช้านำกันเด้อแซ่บๆพี่น้อง
มามากินข้าวเช้ากัน
กับข้าวเขาก็หลายอย่าง ตำถั่วทอดกระดูกข้างหมูพี่น้อง ทอดปลาน้อยๆนั่นแหละแล้วก็หน่อไม้ต้มต้มเองนี่แล้วก็ กล้วยทานีกินกับพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บๆเด้อ หมักได้ก่อยอ่ะ
เอาเข้าให้แหน่
อืม แซ่บเนาะ อืม น้องปิ่นหนึ่งเข่าจังไดว่าคือบนุ่มเข่า
กินข้าวกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลยแต่นี่
แม่นแม่น
มันเที่ยงแล้วนี่
เฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง กินกับข้าวกับลูก มาสิแล้ว มา เอากินไหมลูกสิเอาเอา กินชิ้นหน่อยเด้อแกงจืดหน่อยเด้อลูกเด้อ อืมวันน่ะดังดีเลยนะ
หอมของกิน
ตำหมักถั่วเฮานี่ถึงว่ามันจะเคี้ยวกันสุดเผ็ดเลยหมักเผ็ดบ้านเฮาเนาะ
อืมท้องฟ้าครึ้มๆฝนสิตกว่า
ยกแค่ กินเด้อแกงจืดกินอะไรเลยนะ อาชีมึงด้วยแม่ตักให้ อ่ะกินตัวนี้ให้แม่มึงด้วยคำหนึ่งกินมึงด้วยค่ะ จังสิ แซ่บบ่ มากมากผักหนอกเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเลยพี่น้อง
ตำบักถั่วกับผักหนอก
เข้ากัน น้ำมันต้ม
ปั่นผักหนอกกระแทกได้ไหม
ครับ มื้อนี้บ่ได้หุงข้าวให้พ่อสิงเด้อมื้อนี้ บ่ให้เรากินข้าวเจ้าหลายแล้วแล้วว่าเรากินข้าวกูมื้อแล้วคือว่าเลิงแล้วว่าส่งเราเลิงเรากินข้าวเจ้าบ่อ้วนเด้อพี่น้อง เนาะ กินข้าวเหนียวมันแน่นท้อง
มันก็หลายพอมันวัน
อืมมานำอย่างนี้เนาะ อุกเด้อ
มาสิ
กล้วยตานี
ก็ชนีบ้านเฮานะ นี่อ่อน
อืม
เป็นมืดคืบมาในมือเนี่ย
ขึ้นในห้อนขึ้นกับฝนตกนะเนี่ยเว้ย
ตก
ฝนสิตกเลยเนี่ย
รอบแรง
ตอนบ่ายตกแล้วนี่
แซ่บบ่น้องปิ่นลูก
แทบ
อร่อยนะ
ดู
อยากให้แมงวันเลยเนี่ย เป็นขับแน่
แมงวันก็บอกยากพี่น้องเอ้ย บอกไปถ่าล้างบ้านล้างบ้านยังนำออกมาหน้าบ้านนำอยู่
ก็เสียงหมุกลอยเลยพี่น้องคนตลก
ก็เอือบแซ่บนะแม่
บอกยากแมงวันบ้านไป
มันบอก
โดยพอดีแซ่บเลย
อืมมันแม่จะกินบ่สิมัน
ข้าวหมักรสชาติ
จังสิ ชอบพอลูกนี่ก็เห็ดหยังกระแสเบิดเนาะ เกือบไกลเบิด กระเทียมทอด เนาะ กระเทียมทอด กระดูกกากหมู ตำถั่วตอนเช้า
เหลืออยู่
อืมแม่บ่ฮู้ ทำไมจะกินน้ำ อืมบ่จัก โอ้ย เป็นยังไง
ตำบักถั่ว รสจัด
แม่บ่มักน้ำตาลกันกินตำเนี่ย
หวาน
เนาะ
เข้ากับบ่มัก
อ่า ใหญ่กระดูกใหญ่ร้าย <coughs> แถวนาออนเล่นกำมัน
เอาพร้อม
<coughs> ซ้ำแท่งพีเลยอะ
เอาไว้เหือเหือพี่น้องเอ้ย ขนาดฝนตกยังมีเหือ อืมแมงวัน อย่างนี้อันนะ
กลางมุ้งกินแมงวัน
บอกหญ้าบอกซ่าเลยเนาะ
กลางมุ้งแมงวัน
บอกแล้วเฉยนี่บอกไปนะ
แมงวันกระบอกคือความเนี่ย
พ่อคนตลกเจ้าก็ฮู้จักนั่น
มันกลางมุ้งกินเลยแม่
เจ้าอ้นโทรหาเมื่อคืนนี่ออกมาจากหมอศพคนโทรหาผ้าดังตุ่มตุ่มโอ้ยตอนนี้ก็เริ่มว่าญาติ ที่เช้าหะเดือนเช้าเช้าปลายเดือนเช้าวันน่ะเช้าสี่บ่หรือเช้าสามนี่สะอ้วนเพิ่นก็สิเข้ามาปาดได้หั่น
โซซี่
โทรปรึกษาแม่อยู่
ตายบ่
อืม ที่เราสามเพิ่นก็เข้ามาหาสมวยพี่น้อง สิพาเพิ่นไปหาด็อกเตอร์ใหญ่หาท่านหมอใหญ่ ไปนัดกันเรื่องคลอดนั่นล่ะ เรื่องปาด
โซซี่เดือนหน้าไอ้เนาะแม่เนาะ
อืม แป๊บเดียวจะไหนก็ฮอดนะพอนะ บ่นัดแต่มัน มันบ่ได้ต้องนัดก่อนนัดจองคิว สบายเฮาเป็นคนเจ็บกันเลย นางลูกสาวข่อยกินผักอยู่บ่นะ
กิน
อืม กินผักหลายๆได้ลูก โควิดมันจังยากนะ ผักกาดเติดผักหนอก
อันผักลวกในแซ่บคันผักแบบแต่นั้นในเฮาบ่มักปานใด
ผักลวกก็มีวิตามินผักดิบก็มีวิตามิน แนวละอย่างคนละอย่าง ผักหอมแดงนะพี่น้อง สมมติหมักผักหอมแดงมันสิแซ่บกับผักหอมขาวมันหอม เอามาเห็ดแกงจืดแกงยังเอาผักหอมแดงแซ่บ
เวลาเขาใส่เนี่ยมันเป็นสมุนเลย
แม่น อืมตอนปลาแดกพอเซ็งกินไหม
อีกเลย
เอาปลาแดกน้อย
ตอนแปลกโยนให้พอเซ็ง
บัดจีนเด้แม่มอยกินเองเนาะ
อืม
กับลูก <laughs> หักหัวอย่างนี้แหละ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บมันเลยข้าวเช้ามันเนี่ย สุดยอดเลย คลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง